ตัวเล็กๆคนหนึ่งอยู่ในจุดที่อยากได้อะไรก็น่าจะได้อยากใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างไรก็น่าจะชี้นิ้วสั่งได้หมดแต่ไม่ เรียนมหาวิทยาลัยรัฐก็นั่งทานข้าวข้างทางง่ายๆแถวตรอกซอกซอยท่าพระจันทร์ต่อคิวอย่างถูกต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ก็โค้งแล้วโค้งอีกเรียนต่อปริญญาต่างประเทศที่ใช้เส้นสายไม่ได้เลยก็ขยันขันแข็งจนประสบความสำเร็จระดับโลกในรางวัลที่เอาเงินเอาเส้นซื้อไม่ได้โตขึ้นมางานทุกชนิดต้องขอทำด้วยตัวเองไม่พึ่งใคร ลงพื้นที่เดินบนพื้นดินกินกลางพื้นทรายอยู่เป็นนิจจนเป็นที่รู้กันในหมู่ชาวบ้านในพื้นที่ลำบากน้ำท่วมก็ไปอยู่ตรงนั้นเกษตรพื้นราบเกษตรพื้นที่สูงไปมาหมด สองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองก็เพิ่งเดินทางข้ามตำบลแล้วตำบลเล่าจนหลายๆคนถามว่าต้องทำงานหนักขนาดนั้นจริงๆเหรอกลับถึงที่พักก็ทำงานถึงหกโมงเช้าเน้นว่าทำงานยาวถึงหกโมงเช้า นอน สี่ถึงห้า ชั่วโมงตื่นมาก็ลุยงานต่อผมแค่อยากบอกว่ากับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศให้ดีขึ้นสังคมควรรับรู้อะไรแบบนี้ไว้บ้าง ความเจ็บป่วยทางร่างกายกระทันหันมันไม่ใช่เรื่องของดวงของไสยศาสตร์อะไรหรอกครับ มันเกิดเพราะผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ทำงานหนักเกินไปเพราะอยากให้ประเทศนี้มันดี ก็เพราะรักประชาชนรักประเทศรักแผ่นดิน หนักไปก็พังง่ายๆแค่นั้นหากเรายังรักคนแบบนี้อย่าให้คนไม่กี่คนต้องทำงานหนักขนาดนี้สิครับข้าราชการนักการเมืองแทนที่จะมีแต่พิธีรีตรองอะไรก็ไม่รู้มากมายวันๆเล่นแต่เส้นสายก็ควรมาตั้งใจทำงานและทำงานให้เกิดผลดีกับประเทศแบบเห็นผลสิครับ ประชาชนอย่างเราก็ต้องรู้หน้าที่เหมือนประเทศที่เจริญด้วยการพัฒนาตัวเองพัฒนาสังคมรอบตัวขยันหมั่นเรียนรู้ทำมากกว่าพูดไปเรื่อยหยุดมักง่ายหยุดทะเลาะหยุดขี้โกงหยุดดราม่าหยุดขี้อิจฉาหยุดขี้นินทาหยุดขี้เกียจครับแล้วประเทศจะดีขึ้น